การอ่านแผนภูมิรูปวงกลม สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับ ดูเหมือนว่าวันนี้พายกับครอบครัวจะไปศึกษาชีวิตสัตว์และไปพักผ่อนสบายๆสูดอากาศบริสุทธิ์กันที่สวนสัตว์นะครับ อยากรู้แล้วสิครับว่าวันนี้พวกเขาจะมีอะไรสนุกๆให้เราได้เรียนรู้และติดตามกันอีก ได้ยินว่าพวกเขาจะฝึกอ่านแผนภูมิรูปวงกลม ตามไปดูกันเลยครับ ว้าว ที่นี่คือสวนสัตว์เหรอครับ พ่อครับ ตรงนั้นมีแผนภูมิด้วยครับ แต่ลูกมองไม่เห็นว่าแสดงข้อมูลอะไร แล้วลูกยังจำได้ไหมว่า การนำเสนอข้อมูลมีวิธีใดบ้าง อืม วิธีการนำเสนอข้อมูล มีตาราง แผนภูมิรูปภาพ แผนภูมิแท่ง และกราฟเส้นครับ ใช่แล้ว แต่ยังมีอีกวิธีหนึ่งนั้นก็คือ แผนภูมิวงกลม ลูกลองดูตัวอย่างที่พ่อสมมุติขึ้นมานะครับ แล้วแผนภูมินี้แสดงอะไรเหรอครับ แผนภูมินี้แสดงจำนวนสัตว์แต่ละประเภทในสวนสัตว์ แผนภูมิรูปวงกลมนี้แสดงจำนวนสัตว์ทั้งหมดกี่ประเภทลูกพาย พื้นที่รูปวงกลมทั้งหมดแสดงจำนวนสัตว์ในสวนสัตว์มีทั้งหมดห้าประเภท คือ สัตว์บก สัตว์น้ำ สัตว์ปีก สัตว์เลื้อยคลาน สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ ตามที่ระบุไว้บนแผนภูมินั่นเองครับ ซึ่งก็จะเท่ากับจำนวนส่วนที่วงกลมถูกแบ่งด้วยใช่ไหมครับ ใช่แล้ว ลูกจะเห็นว่าส่วนแบ่งแต่ละส่วนนี้ไม่เท่ากัน แล้วส่วนแบ่งที่ใหญ่ที่สุดแสดงจำนวนสัตว์ประเภทใดลูก สัตว์บกครับ ถูกต้องแล้ว นอกจากนั้น สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำยังมีจำนวนน้อยที่สุด แล้วรู้ไหมว่าจำนวนสัตว์ประเภทใดที่มีค่าน้อยกว่าสัตว์ปีก แต่มากกว่าสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ จากการดูแผนภูมินี้บอกว่า สัตว์เลื้อยคลานมีจำนวนน้อยกว่าสัตว์ปีก แต่มากกว่าสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำครับ ใช่แล้ว ถ้าอย่างนั้นพ่ออธิบายแผนภูมิวงกลมให้ฟังอีกรอบนะครับ แผนภูมิรูปวงกลมเป็นรูปแบบของการนำเสนอข้อมูล โดยใช้พื้นที่ภายในวงกลมแทนจำนวน หรือปริมาณของข้อมูลทั้งหมด และแบ่งรูปวงกลมจากศูนย์กลาง โดยแบ่งออกเป็นส่วนๆตามจำนวนรายการของข้อมูล ส่วนแบ่งของพื้นที่ภายในรูปวงกลมหนึ่งส่วนแทนจำนวนหรือปริมาณของข้อมูลหนึ่งรายการ ซึ่งส่วนแบ่งของรูปวงกลมจะมีพื้นที่มากหรือน้อยขึ้นอยู่กับจำนวนหรือปริมาณของข้อมูลแต่ละรายการ ส่วนแบ่งที่มีพื้นที่มากกว่าจะแทนจำนวนหรือปริมาณที่มากกว่า ซึ่งสามารถอ่านแผนภูมิรูปวงกลมนี้ได้ว่าสัตว์บกมีจำนวนมากที่สุด หรือสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำมีจำนวนน้อยที่สุด หรือจะบอกว่าสัตว์เลื้อยคลานมีจำนวนน้อยกว่าสัตว์ปีกแต่มากกว่าสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำใช่ไหมครับ ใช่แล้วจ้ะลูกพาย ครับคุณแม่ คุณแม่ครับวันนี้คนเยอะมากเลยนะครับ
ใช่แล้วล่ะ เพราะวันนี้เป็นวันหยุด นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวสวนสัตว์จึงมากกว่าปกติจ้า
อ๋อจริงด้วยครับมีทั้งนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวต่างชาติทั้งคนไทยมีทุกเพศทุกวัยเลยครับ ใช่แล้วลูกลูกพายลองดูแผนภูมิวงกลมนี่สิ เป็นแผนภูมิแสดงจำนวนนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวสวนสัตว์เดือนกรกฎาคม พื้นที่ทั้งหมดของแผนภูมินี้แสดงจำนวนนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวสวนสัตว์เดือนกรกฎาคม มีทั้งชาวไทยญี่ปุ่นยุโรปแอฟริกา ใช่แล้วรูปวงกลมถูกแบ่งออกเป็นสี่ส่วนซึ่งแต่ละส่วนจะมีขนาดไม่เท่ากัน แล้วลูกเห็นไหมเอ่ยว่าส่วนที่มีพื้นที่มากที่สุดใช้แสดงอะไร อืมจำนวนนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวไทยครับ ใช่แล้วจ้ะลูกพาย แล้วส่วนที่มีพื้นที่น้อยที่สุดใช้แสดงอะไร ก็ต้องเป็นจำนวนนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวแอฟริกาครับ ถูกต้องครับซึ่งหมายความว่าจำนวนนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวสวนสัตว์ จะเป็นนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวไทยมากกว่าชาวแอฟริกา แล้วลูกพายตอบได้ไหมว่าจากแผนภูมิรูปวงกลมนี้ช่วยให้ทราบข้อมูลอะไรบ้าง แผนภูมินี้แสดงจำนวนนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวสวนสัตว์เดือนกรกฎาคมมีทั้งชาวไทยญี่ปุ่นยุโรปแอฟริกาซึ่งพื้นที่รูปวงกลมถูกแบ่งเป็นสี่ส่วนแต่ละส่วนใช้แสดงจำนวนนักท่องเที่ยวแต่ละชาติครับ ใช่แล้วไหนลูกพายลองอ่านแผนภูมินี้สิ นักท่องเที่ยวชาวไทยมีจำนวนมากกว่านักท่องเที่ยวชาวยุโรป นักท่องเที่ยวชาวไทยมีจำนวนมากกว่านักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่น นักท่องเที่ยวชาวไทยมีจำนวนมากกว่านักท่องเที่ยวชาวแอฟริกา นักท่องเที่ยวชาวยุโรปมีจำนวนมากกว่านักท่องเที่ยวชาวแอฟริกา นักท่องเที่ยวชาวยุโรปมีจำนวนมากกว่านักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่น นักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นมีจำนวนมากกว่านักท่องเที่ยวชาวแอฟริกา ถ้าหากใส่ตัวเลขกำกับแต่ละส่วนอย่างนี้ ถ้าหากเราทราบข้อมูลแต่ละรายการด้วย เราก็จะสามารถบอกถึงรายละเอียดได้ เช่น นักท่องเที่ยวชาวไทยมีจำนวนประมาณสี่เท่าของจำนวนนักท่องเที่ยวชาวแอฟริกา อ๋อ หรือจำนวนนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวสวนสัตว์เดือนกรกฎาคมมีทั้งหมด สี่สิบ บวก ยี่สิบ บวก สามสิบ บวก สิบ เท่ากับ หนึ่งร้อย คน ถูกต้องเลย เพราะฉะนั้นการแสดงรายละเอียดในข้อมูลแต่ละรายการของแผนภูมิรูปวงกลม ช่วยให้อ่านข้อมูลได้ถูกต้อง
เอาล่ะ สองคนพ่อลูก เราไปกินข้าวกลางวันกันนะจ๊ะ
ได้ครับ ผมก็เริ่มหิวแล้ว ว้าว อากาศที่นี่ดีจังเลยครับ อาหารก็อร่อย อยู่ที่นี่คงได้กินอาหารครบทุกหมู่แน่เลย จริงๆแล้วอยู่ที่ไหนก็หากินได้นะ กินอาหารครบห้าหมู่ก็ทำให้สุขภาพดี ได้มีโอกาสสูดอากาศบริสุทธิ์ก็ยิ่งดีใหญ่เลย แล้วลูกควรกินอาหารหลักห้าหมู่ในสัดส่วนใดล่ะครับ พ่อจะประมาณคร่าวๆให้ดูนะลูก ว่าเราควรกินอาหารหลักห้าหมู่ในสัดส่วนเท่าไร ตามแผนภูมิรูปวงกลมนี้ เอ๊ะ คุณพ่อครับ จำเป็นหรือไม่ครับว่าข้อมูลทุกรายการรวมกันต้องเท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมอ ใช่แล้วจ้ะลูกพาย การกำหนดจำนวนในแต่ละส่วนของแผนภูมิรูปวงกลม อาจกำหนดเป็นเปอร์เซ็นต์ ผลรวมของเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดต้องเท่ากับ หนึ่งร้อย เสมอ และถ้าเราทราบจำนวนของทั้งหมดแล้ว ต้องการทราบจำนวนหรือปริมาณของแต่ละรายการว่ามีเท่าใด ก็สามารถคิดคำนวณได้ โดยใช้ความรู้ในเรื่องร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ อ๋อครับ เช่นถ้าอาหารที่มีครบห้าหมู่อยู่ สองร้อย กรัม ควรมีอาหารแต่ละหมู่เป็นเท่าใดบ้าง วิธีคิดก็คือ คาร์โบไฮเดรต สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของอาหารทั้งหมด คิดเป็น สามสิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย คูณ สองร้อย เท่ากับ เจ็ดสิบ กรัม โปรตีน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของอาหารทั้งหมด คิดเป็น สามสิบ ส่วนร้อย คูณ สองร้อย เท่ากับ หกสิบ กรัม ไขมัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของอาหารทั้งหมด คิดเป็น ยี่สิบ ส่วนร้อย คูณ สองร้อย เท่ากับ สี่สิบ กรัม วิตามิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของอาหารทั้งหมด คิดเป็น สิบ ส่วน หนึ่งร้อย คูณ สองร้อย เท่ากับ ยี่สิบ กรัม แร่ธาตุ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของอาหารทั้งหมด คิดเป็น ห้า ส่วน หนึ่งร้อย คูณ สองร้อย เท่ากับ สิบ กรัม แบบนี้ใช่ไหมครับคุณพ่อ เก่งมากจ้ะลูกพาย
สองคนพ่อลูกไปไหนมาไหนต้องสอนตลอดเลย ไหนแม่ขอทดสอบลูกพายบ้าง
ได้ครับคุณแม่
ในกรณีที่ทราบจำนวนเพียงหนึ่งรายการ แล้วต้องการหาข้อมูลทั้งหมด หรือจำนวนของรายการที่เหลือ ให้นำจำนวนของรายการที่ทราบ เทียบกับเปอร์เซ็นต์ อันนี้แม่บอกเป็นแนวทางให้ลูกนะจ๊ะ
อ๋อครับ
แม่จะถามแล้วนะ ถ้าในอาหารจานนี้มีโปรตีนอยู่ หกสิบ กรัม จะสามารถหาจำนวนอาหารหมู่อื่นได้อย่างไร
ขั้นแรกคือหาปริมาณของอาหารจานนี้ก่อน นั่นคือโปรตีน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของอาหารทั้งหมด หมายความว่า มีโปรตีนอยู่ สามสิบ กรัม จากอาหารทั้งหมด หนึ่งร้อย กรัม ถ้ามีโปรตีนอยู่ หกสิบ กรัม จะมีอาหารอยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อย คูณ หกสิบ ส่วนด้วย สามสิบ เท่ากับ สองร้อย กรัม แสดงว่าอาหารในจานนี้มีทั้งหมด สองร้อย กรัม เราสามารถหาส่วนที่เหลือได้นั่นก็คือคาร์โบไฮเดรต สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของอาหารทั้งหมด คิดเป็น สามสิบห้า ส่วนร้อยคูณ สองร้อย เท่ากับ เจ็ดสิบ กรัม ไขมัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของอาหารทั้งหมด คิดเป็น ยี่สิบ ส่วนร้อยคูณ สองร้อย เท่ากับ สี่สิบ กรัม วิตามิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของอาหารทั้งหมด คิดเป็น สิบ ส่วนร้อยคูณ สองร้อย เท่ากับ ยี่สิบ กรัม แร่ธาตุ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของอาหารทั้งหมด คิดเป็น ห้า ส่วนร้อยคูณ สองร้อย เท่ากับ สิบ กรัม แบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วจ้ะ เก่งอย่างนี้แม่ต้องให้รางวัลแล้วล่ะ
ขอบคุณครับเป็นยังไงกันบ้างครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับน้องๆ พี่คิดว่าได้เวลาทบทวนกันอีกสักรอบแล้วครับ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมฉายเดี่ยวกันแผนภูมิรูปวงกลมเป็นรูปแบบของการนำเสนอข้อมูล โดยใช้พื้นที่ภายในวงกลม แทนจำนวนหรือปริมาณของข้อมูลทั้งหมด และแบ่งรูปวงกลมจากศูนย์กลาง โดยแบ่งออกเป็นส่วนๆ ตามจำนวนรายการของข้อมูล ส่วนแบ่งของพื้นที่ภายในรูปวงกลมหนึ่งส่วน แทนจำนวนหรือปริมาณของข้อมูลหนึ่งรายการ ซึ่งส่วนแบ่งของรูปวงกลมจะมีพื้นที่มากหรือน้อยขึ้นอยู่กับจำนวนหรือปริมาณของข้อมูลแต่ละรายการ ส่วนแบ่งที่มีพื้นที่มากกว่าจะแทนจำนวนหรือปริมาณมากกว่านั่นเองครับน้องๆ เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆ พอเข้าใจความหมายและวิธีการอ่านกันบ้างแล้วใช่ไหมครับ อย่าลืมกลับไปทบทวนและทำแบบฝึกหัดอีกหลายๆรอบนะครับ จะได้เก่งๆเหมือนพาย วันนี้พี่ต้องลาน้องๆไปแล้วพร้อมกับความสุขของพายครอบครัวที่แสนจะน่ารัก ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ